รีวิวโลชั่นทาผิวขาวจากการ์นิเย่ลองใช้แล้วขาวใสจริงหรือเปล่าแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวไอเทมดูแลผิวกายให้มีความสว่างมีความกระจ่างใสจากการ์นิเย่ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นคือเจ้าโลชั่นสูตรนี้นะครับเป็นสูตร Sakura White ขวดสีชมพูขวดนี้น้องโก้ได้ลองใช้แล้วขาวใสขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังในคลิปนี้เลยครับแต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับหลายคนนะครับที่กำลังมองหาบอดี้โลชั่นนะครับที่ช่วยบำรุงผิวเรานะครับให้มีความสว่างมีความกระจ่างใสในราคาถูกและดีต้องอย่าพลาดในคลิปนี้เลยนะครับน้องก็จะมารีวิวเจ้าไอเทมนี้จากการ์นิเย่นั่นคือเจ้าไอเทมนี้ครับมีชื่อว่า Garnier Body Sakura White Pinkish Radiant Serum Milk UV นั่นเองครับสำหรับเนื้อโลชั่นของเขานะครับจะเป็นโลชั่นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมใกล้ไหลแล้วนะครับเขาเป็นเนื้อโลชั่นที่ค่อนข้างบางเบาครับคุณผู้ชมแล้วเวลาเกลี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายให้ผิวนะครับรู้สึกว่าชุ่มชื้นหลังจากทาภายในทันทีรู้สึกว่าสามารถซึมได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเหนียวไม่ค่อยหนาๆนะครับค่อนข้างที่จะสบายผิวพอสมควรแต่สิ่งที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับกลิ่นหอมมากๆหอมแบบหอมหวานนะครับมีความแบบหวานๆนะครับอมเปรี้ยวนิดหน่อยน้องโก้รู้สึกว่าน้องโก้ถูกกับกลิ่นแบบนี้มากนะครับแล้วก็เนื้อโลชั่นเนี่ยจะรีบซึมลงสู่ผิวนะครับไม่เหนียวเนอะหนะเลยนะครับรู้สึกว่าเบาสบายผิวมากๆครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าบอดี้โลชั่นตัวนี้จากการ์นิเย่นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อน้ำนมเป็นเซรั่ม Milk UV นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเวลาเราเกลี่ยไปแล้วมันสามารถให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีส่วนผสมมาจากซากุระให้ผิวของเรานะครับดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นราวกับดอกซากุระนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีส่วนผสมต่างๆที่ช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับส่วนในเรื่องของผลลัพธ์จากการใช้กันดีกว่านะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้น้องโก้ได้ใช้มาน่าจะประมาณเดือนนึงแล้วนะครับสิ่งที่รู้สึกเลยคืออย่างแรกนะครับน้องโก้ชอบในเรื่องของเนื้อโลชั่นที่มันบางเบามันซึมได้เร็วนะครับไม่เหนียวหนะแต่ให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีส่วนในเรื่องของความขาวความกระจ่างใสกันบ้างต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันมีส่วนผสมนะครับที่ช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้ดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับเป็นดอกซากุระเป็นใบซากุระอะไรของเขาเนี่ยน้องโก้รู้สึกว่าเขายังใส่มาในเรื่องของความเข้มข้นเนี่ยไม่มากพอนะครับมันทำให้หวังผลในเรื่องของความกระจ่างใสเนี่ยได้น้อยมากๆแต่ถามว่าเจ้าตัวนี้มันเวลาใช้แล้วผิวมันดูชุ่มชื้นขึ้นผิวมันก็เลยดูสว่างขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับแล้วด้วยความที่เนื้อครีมของเขาเนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยครับคุณผู้ชมมันเป็นเนื้อโลชั่นที่ออกสีชมพูอ่อนๆเวลาเราทาไปแล้วนะครับมันก็เหมือนช่วยปรับสีผิวปรับเฉดผิวนะครับให้มันดูสว่างขึ้นหลังจากทาประมาณนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมหวังผลในเรื่องของความขาวความกระจ่างใส น้องโก้คิดว่าอาจจะหวังผลได้แต่ต้องใช้ระยะเวลานาน แล้วก็ควบคู่กับการใช้กันแดดร่วมด้วยนั่นเองนะครับถึงจะเห็นผล เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ body lotion ตัวนี้นะครับเป็นสูตร Sakura White ขวดสีชมพูขวดนี้จากการ์นิเย่น้องโก้มารีวิว หลังจากใช้ให้ฟังแล้วนะครับประมาณ 1 เดือน อันนี้คือผลลัพธ์ที่น้องโก้ใช้จริงนะครับแล้วก็อยากจะมาแชร์มาบอกต่อให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับหรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไป ราคาขวดละ 59 บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นไซส์ 120 มิลลิลิตรครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับในคลิปหน้าน้องโก้จะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับในคลิปนี้น้องโก้ไปและสวัสดีครับ บ๊ายบาย